สวัสดีครับ ผมจะจับมือปั้นผลทุเรียนอายุ หกสิบ วันให้โตอย่างข้อมูลที่ผมนำเสนอไป ผมยีนปุ๋ยตาหญิงงามนะครับ จะมานำเสนอในเรื่องของการดึงผลให้ยาวนะครับ ในผลทุเรียนอายุ หกสิบ วันนะครับ เพื่อเราจะ ปั้นลูกให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ ผมเองได้รวบรวมข้อมูลนะครับ จากอาจารย์หลายท่าน ผมถือว่าเป็นอาจารย์นะครับ เพราะว่าได้เอาเทคนิคของแต่ละท่าน หรือแนวทางของแต่ละคนมาประยุกต์ปรับเปลี่ยน แล้วก็จะมาแนะนำเทคนิคการดึงผลขยายผล ตั้งแต่อายุ หกสิบ วันขึ้นไปเนี่ยให้มีประสิทธิภาพและรูปทรงตามที่ได้ลงไป แล้วก็เป็นผลงานการใช้จากผลิตภัณฑ์จริงๆนะครับ ซึ่งเทคนิคต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เทคนิคการยิงผลของอาจารย์สัญชัยโกศลวัฒนา เทคนิคในการแต่งผลขยายผลของอาจารย์ธีรพัฒน์อุ่นใจนะครับ รวมถึงอาจารย์สารสินนะครับ เทคนิคการใช้ สิบห้าศูนย์ศูนย์ เทคนิคการปั้นทรงผลก็เก่งมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ก็มีเทคนิคในการปั้นผลแต่งผล หรือการใช้ดูโอไมโครแคลนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่สำคัญมากๆ แล้วก็ยังมีชาวสวนอีกหลายท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่าผมได้เอาเทคนิคต่างๆ มารวบรวมแล้วก็จะมาแนะนำในคลิปนี้แบบจับมือทำนะครับ เมื่อผลทุเรียนอายุเข้าสู่ระยะ หกสิบ วันหลังดอกบานนะครับ ทุเรียนหลังจากที่เราได้มีการสร้างเปลือกสร้างเมล็ดแล้วนะครับ ทุเรียนระยะนี้นะครับจะเริ่มต้องการอาหารอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นการเติมอาหารเข้าไปนะครับ ระยะนี้มีการสร้างเมล็ดเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการที่ทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วผลจะหลุดร่วง เราก็จะสามารถเติมนะครับอาหารได้อย่างเต็มที่ อันดับแรกที่จะต้องเติมคือน้ำนะครับสำคัญเลยนะครับ เลย หกสิบ วันขึ้นไปแล้ว หรือเริ่มใส่ปุ๋ยทุเรียน หกสิบ วันเนี่ย เราจะต้องให้น้ำทุกวัน โดยการให้น้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวชนิดไหนก็ตามนะครับ ต้องอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมง และก็ต้องให้ทุกวันจนถึง เก้าสิบ วันนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ น้ำเป็นตัวที่ขับเคลื่อนทำให้ผลทุเรียนโต เพราะฉะนั้นแปลงไหนไม่มีน้ำไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับอันดับที่สอง การใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ เราต้องการไนโตรเจนในการดึงผลให้ยาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงและทำงานได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะต้องใช้แน่นอนก็คือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ของหญิงงามเข้ามาใช้นะครับ อัตราการใช้ก็คือ สามร้อย กรัมถึง ห้าร้อย กรัมนะครับ แล้วแต่ขนาดทรงพุ่มหรือขนาดต้นนะครับ ทุเรียน ห้า ปีถึง สิบ ปีก็จะใช้อัตรานี้ และการใช้ปุ๋ยของหญิงงามสูตรต่างๆเนี่ยก็ต้องบวกปกตินะครับ แต่เราแค่เพิ่ม สิบห้าศูนย์ศูนย์ เพื่อให้ไนโตรเจนเนี่ยทำงานเร็วเพื่อดึงผลให้ยาวนะครับ สูตรที่แนะนำสำหรับหญิงงามก็จะเป็น สิบห้า ยี่สิบห้า กระสอบส้ม สิบห้า ห้า ยี่สิบ กระสอบส้ม สิบสอง สิบสอง สิบแปด กระสอบส้ม หรือ สิบหก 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 กระสอบส้มใช้ได้หมดนะครับ แต่ยังไงต้องแอด สิบ ห้าศูนย์ศูนย์ เข้าไปนะครับใช้กี่ครั้งนะครับการใส่ปุ๋ยระยะนี้แนะนำทุกสิบวันหนึ่งรอบก่อนนะครับแล้วท่านสังเกตดูแล้วกันว่าทรงผลท่านยาวไหมถ้าไม่ยาวท่านต้องซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับตัว สิบห้าศูนย์ศูนย์ แต่ปุ๋ยเนี่ยเราต้องเดินอยู่แล้วนะครับทุกสิบวันนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการใช้ปุ๋ยทางดินนะครับแต่ยังไม่พอเทคนิคที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือการป้อนอาหารไปที่ผลโดยตรงนะครับหลังจากเป็นดอกมาแล้วนะครับให้พ่นที่ดอกและผลโดยตรงทุเรียนในระยะหกสิบวันเนี่ยสามารถรับอาหารโดยการฉีดพ่นเข้าไปที่ผลโดยตรงไม่ต้องพ่นใบนะครับเพราะฉะนั้นการพ่นที่ผลโดยตรงเนี่ยประหยัดกว่าการไปพ่นใบเยอะนะครับสิ่งที่ต้องเติมเข้าไปนะครับอันดับแรกเลยจิบเบรลินนะครับของยิงงามก็แนะนำเลยนะครับตัวจิบพัด ห้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตราหนึ่งร้อยซีซีนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรตัวที่สองเราต้องการให้ยาวก็ต้องเติมไนโตรเจนเข้าไปก็แนะนำปุ๋ยเหลวของยิงงามสูตร สิบแปด สามสาม นะครับสามร้อยซีซีนะครับตัวต่อมาที่ขาดไม่ได้นะครับเป็นตัวทำให้ลูกพองและขยายขนาดได้เร็วก็คือตัวพริกลูกนะครับสามร้อยถึงห้าร้อยซีซีใส่ไปได้เลยอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นอาหารทางด่วนที่สามารถเอาไปใช้ได้ทันทีทำให้ลูกพองเร็วก็คือตัวทีชูก้าหรือน้ำตาลทางด่วนนะครับแนะนำในอัตราสามร้อยซีซีอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวอะมิโนสามร้อย หนึ่งร้อยถึงสองร้อยซีซี นะครับแล้วตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ในทุกระยะตั้งแต่ออกดอกจนถึงผลเก้าสิบวันก็คือตัวแคลเซียมนะครับก็แนะนำเลยนะครับสำหรับตัวดูโอแคลโบอัตราหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีหรืออันต้าแคลหนึ่งร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรหรือบาลานซ์แคลอย่างน้อยสองครั้งในระยะนี้ทุกเจ็ดวันนะครับแต่หลังจากหลุดระยะนี้ไป ตัวยิงผลอื่นๆเรายังคงอยู่แต่เราตัดออกไปเลยก็คือจิ๊บนะครับตัวจิ๊บพัดเนี่ยเราจะใช้แค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับรับประกันว่าถ้าท่านทำได้แบบนี้และเดินปุ๋ยทุกสิบวันและให้น้ำทุกวันนะครับตั้งแต่ระยะหกสิบวันจนถึงเก้าสิบวันปริมาณลูกท่านสามารถไว้เพิ่มขึ้นได้แต่ก็อย่าไว้เกินกำลังต้นนะครับเพราะการไว้เกินกำลังต้นก็อาจจะทำให้ทุเรียนทรุดโทรมนะครับแต่ตลาดจีนนะครับต้องการไซส์ทุเรียน สามถึงสี่ กิโลกรัมเท่านั้นก็จะเป็นเบอร์ที่ลูกสวยและลูกโตนะครับก็ควรจะทำไซส์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องวางแผนการ ไว้ผลผลิตด้วยให้เหมาะสมกับต้นนะครับถ้าต้นไม่ดกก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยอัตราสูงเกินไปนะครับเราก็ดูต้นเป็นหลักหรือดูที่ผลเป็นหลักว่าผลมันโตได้ไหมหรือต้องแต่งผลช่วยนะครับเพื่อลดการแย่งอาหารในระยะหกสิบวันเนี่ย จะต้องแต่งให้ขาดแล้วนะครับเทคนิคต่างๆเหล่านี้ผมรวบรวมมาหลายปีนะครับวันนี้เผยแพร่แบบไม่มีกั๊กนะครับอยากให้เกษตรกรชาวสวนหรือ เอฟ ซี ปุ๋ยตราหญิงงามนะครับที่อาจจะได้รับข้อมูลเป็นครั้งแรกลองเปิดใจใช้ชุดผลิตภัณฑ์ที่ผมแนะนำไปทั้งหมดนะครับรับรองว่าท่านจะได้ผลลัพธ์อย่างภาพที่เห็นเลยว่าลูกมันโตได้จริงๆมุ่งมั่นพัฒนาสินค้าคุณภาพเพื่อเกษตรกรไทย